สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามทรัพย์โสภณเจริญยนต์ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องยันม่า TF 85 LM นะครับรุ่นเจ้าโลกนะครับ สภาพ 95% เลยละกันตัวนี้นะครับ 95% เลยนะครับผ่านการใช้งานน้อยนะครับ สวยๆเลยกิ๊บๆเลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดนะครับเดิมๆเลยนะครับมีถังน้ำมันบุบนิดนึงตรงนี้นะครับตรงนี้นิดนึงนะครับตรงอื่นเดิมหมดนะครับ เป็นเครื่องที่ กิ๊บๆเลยออกจากศูนย์มาเลยนะครับใช้งานน้อยนะครับมือ2แต่สภาพ 95% นะครับ ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่าเครื่องเพิ่งจะ ตกลงซื้อขายมาจากบ้านเจ้าของนะครับผมยังไม่ถึงร้านนะครับแต่ทำคลิปให้ดูก่อนเผื่อท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมขายไม่แพงนะครับขายไม่แพงขายอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ 25,900 บาทสภาพ 95% นะครับราคานี้ไม่พอพร้อมส่งทั่วไทยนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับผม รับประกันครับเดิมแล้วก็มีประกันภายในให้3เดือนเต็มเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ 0983628238 นะครับ 0983628238 นะครับเดี๋ยวถึงบ้านแล้วทำใส่แท่นไม้ทำคลิปรีวิวให้ฟังนะครับอันนี้แจ้งก่อนว่ามีสินค้าเข้ามาแล้วเผื่อใครสนใจนะครับสินค้าล่าสุดเลยอ้อๆเลยนะครับตัวนี้ 85 LM เจ้าโลกนะครับ ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับจากของใหม่นะครับผม ท่านใดจะซื้อใหม่ก็แลตัวนี้ให้เป็น ข้อเปรียบเทียบแล้วก็ข้อ ตั้งข้อสังเกตแล้วก็เอาไปเป็นตัวเลือกนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์จังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับ